ส่วนโครงการสวช่วยเหลือประชาชนนะคะซึ่งนำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งค่ะก็ได้มอบถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยชุดนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่โรงแรมสมายล้านนาตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภานายอุปกิตปาจริยางกูลพลเอกประสาทสุขเกษตรนายปรีชาบัววิรัตเลิศนายสุรสิทธิ์ตรีทองนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนนายวิรัตเกศสมบูรณ์นายจิรชัยมูลทองโร่ยและนายชนะทัศน์ปัทมภูวดลผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาได้ร่วมมอบถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยชุดให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรกล่าวว่าได้ขอรับการสนับสนุนความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่เนื่องจากว่าในอำเภอสบเมยนั้นมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลายหมู่บ้านตอนนี้ถูกสั่งปิดส่งผลให้ชาวบ้านไม่สามารถออกไปหาซื้ออาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคได้ตามปกติ ตนเองจึงได้ระดมทุนจากสมาชิกวุฒิสภาจะซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนำมาจัดเป็นถุงยังชีพได้จำนวนห้าร้อยชุดและก็จะนำไปมอบให้กับชาวบ้านจำนวนสามตำบลห้าหมู่บ้านและที่อยู่ในสถานที่แยกกักตัวรักษานอกสถานพยาบาลหรือ Community Isolation โดยมีนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เป็นตัวแทนรับมอบถุงยังชีพในครั้งนี้
สวเนี่ยสนับสนุนโครงการเรื่องสร้างฝาย โดยพี่น้องประชาชน เราก็ร่วมกันทำภาครัฐก็อำนวยความสะดวกส่งเสริมให้ภาคเอกชนก็ลงขันกัน นะซื้อน้ำมันซื้อปัจจัยอะไรปูนซีเมนต์ เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยมาที่อุตรดิตถ์ลำปางเชียงราย พี่น้องเขา ไม่รอละไม่รองบประมาณหลวงละเขาทำเองเลย เราก็มาดูเนี่ยช่วงหน้าน้ำนี่แหละ ว่าฝายที่สร้างแล้วเนี่ยที่เวียงแก่นเนี่ย สร้างมาสิบเอ็ดเดือน ปรากฏว่าโอ้โหน่าภูมิใจชาวบ้านเขาเห็นตอนนี้น้ำเต็มฝายเลยแล้วไม่พังเก็บอยู่ นะใช้โครงสร้างไม้ไผ่ชาวบ้านเขาหมุนเวียน แบกไอ้ย่ามมีดพร้าจอบมาตัดลงแรงกัน ไม่มีค่าแรงงาน จัดเวรกันมาทำแล้วมีความประชาคมกันว่าต้องทำ พอวันนี้สิบเอ็ดเดือนเนี่ยเรามาดูตอนหน้าน้ำเนี่ย โอ้เขา happy มากละตอนนี้ หน้าแล้งเขาบอกไม่แล้งเพราะว่ามันลึกถึงสิบเก้าเมตร แล้วกว้างมากเกือบแปดสิบกว่าเมตร แล้วน้ำเก็บไปถอยหลังเข้าไปอีกหนึ่งกิโล